ไม่บังไม่บัง
ครับขอกราบนมัสการพระคุณเจ้า กราบเรียนท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพ ที่มาร่วมให้เกียรติในงานฌาปนกิจศพคุณพ่อโค้วเอ็งใช้แซ่โค้ว ขณะนี้ได้เวลาประชุมเพลิงแล้ว ทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติ ซึ่งมีรายนามดังต่อไปนี้ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ลำดับที่หนึ่งขอเรียนเชิญคุณวราพรตันติสาธิต ลำดับที่สองขอเรียนเชิญคุณวินัยทิตินันเมืองนะครับ เรียนเชิญทั้งสองท่านครับ ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้า ขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบอาราธนาครับ
สองลูก เชิญด้านนี้ครับ อาจารย์ถือไว้ก่อนนะครับ มือไว้ครับ
ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณจิรัญญาตั้งธราธร คุณประภัยรัตน์อิทธิพรวณิช ขึ้นทอดผ้าบังสกุลครับขอเรียนเชิญทั้งสองท่านครับ ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้า ขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบอาราธนาครับ
วางตาม หลังนี้ เรียบร้อยเชิญด้านนี้ครับ มือไว้นะครับ เชิญลงด้านนี้นะครับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณสมชายพุ่มพัว คุณสุยหยำแซ่จัน ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลครับผมขอเรียนเชิญครับ
ก่อนจะได้ตัด
ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้า ขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล
ครับรับตาม
ขอกราบอาราธนาครับ
นะครับเชิญยืนด้านนี้ครับ พนมมือไว้นะครับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญร้อยตำรวจโทยสิทธิ์อิ่มจาก ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลครับผม
เดี๋ยว เชิญยืนด้านนี้ครับ
ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้า ขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบอาราธนาครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญพันตำรวจเอกพลวัฒน์สมมา ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลครับผม ขอเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวรับผ้า
ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้า ขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบอาราธนาครับ
ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวผมขึ้นมา เดี๋ยวดู ทีนะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญพันตำรวจเอกอนุรักษ์ยศประสิทธิ์ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลครับผม ขอเรียนเชิญครับ
ท่านรับผ้าไตรนะครับรับผ้า
ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้า ขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบอาราธนาครับ
ลงได้ไหมครับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญพลตรีดร.พิทักษ์ดร.ก้องพิทักษ์ วงดีธนรักษ์ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลครับผม ขอเรียนเชิญครับ
รับผ้าไตรนะครับรับผ้าไตรลงนะครับ ครับเชิญอยู่ด้านนี้นะครับ
ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้า ขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบอาราธนาครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญพลเอกจิรศักดิ์วัฒนาวงศ์อดีตรองผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลครับผม ขอเรียนเชิญครับ
จะยืนด้านนี้นะครับท่านครับ
ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้า ขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบอาราธนาครับ
ครับเชิญลงด้านนี้
ครับและก่อนจะถึงพระมหาบังสุกุลผืนสุดท้าย ทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติยืนสงบนิ่งไว้อาลัยเพื่อเป็นเกียรติกับดวงวิญญาณคุณพ่อโค้วเอ็งใช้แซ่โค้วโดยประมาณ1 นาทีนะครับขอเรียนเชิญครับ และในลำดับต่อไปนี้ ขอกราบอาราธนาพระราชปัญญารังสี เจ้าวาดวัดชิโนรสารามเจ้าคณะเขตบางกอกใหญ่ ขึ้นทอดผ้ามหาบังสุกุลพร้อมเป็นประธานจุดไฟประชุมเพลิง ขอกราบอาราธนาครับ และขอกราบอาราธนาพระครูประหลัดทวีฐานาวีโล เจ้าวาดวัดสุวรรณขึ้นพิจารณาผ้ามหาบังสุกุล ขอกราบอาราธนาครับ ครับเชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะครับขึ้นบันไดด้านหน้าและลงด้านขวามือนะครับขอเรียนเชิญครับ
เด็กๆไม่มีเหรอวะเด็กๆไม่มาเลย
ไม่รู้อ่ะ
ออกด้านนี้ได้นะครับวนมาด้านนี้ได้ครับไม่ต้องเบียดครับเอาด้านนี้เลยครับ ใส่ด้านนี้ได้นะครับ ใส่ด้านหลังนี้ได้เลยนะครับ มีใครแย่งกันเปล่าวะ
ฮัลโหลครับลูกๆนะขึ้น ด้านบนเมรุเลยนะครับ และท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับที่จะขึ้นเผาจริงนะครับเดี๋ยวขอเชิญนะครับหยิบดอกไม้จันทร์หน้าเมรุนะครับแล้วก็ขึ้นวางดอกไม้จันทร์เผาจริงนะครับเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
จากแผ่นดินจีนพ้นทะเล ด้วยเรือน้อยล่องลอยสุดไกลแสนไกล หอบติดมาเสื่อพื้นหมอนใบ สู่อ่าวไทยแผ่นดินสยาม ดัง มังกรซ่อนสุกกายา หลบหลีกมา ศึกไกลจากไฟสงคราม ใต้ ใบบุญแผ่คุ้มยังจำตั้งใจทำสัมมาหากินกันตาย สร้างตำนานการค้าให้คงประจักษ์ สร้างตำนานความรักระบือไกล ให้กำเนิดหนุ่มสาวรุ่นเยาว์วัยซึ่งล้วนเป็นเค ลูกใหม่ที่ไฟแรง เข้าชิงชัยในชั้นช้างธุรกิจ ด้วยปัญญาความคิดที่พลิกแพลง เรื่องหัวใจ ศึกรักเริ่มรุนแรง ผลของมัน แสดงชัดเจนที่ใจ 回忆过去痛苦时光，今天成功来之不易。龙的子孙扬眉吐气，冲进太皇报效圣地。吃苦中苦在为人上人，坚持不屑水滴石穿，聚精会神专心致志，锲而不舍，直到成功。ผ่านคืนวันอันภาคเพียร เมื่อมองเรียนเสร็จตั้งครั้งยังซ่อนกาย เมื่อมังกรเริ่มพังงาดลาย ตั้งใจหมายตอบแทนพระคุณพื้นดิน จากแผ่นดินจีนพ้นทะเล ด้วยเรือน้อยล่องลอยสุดไกลแสนไกล หอบติดมาเสื่อพื้นหมอนใบ สู่อ่าวไทยแผ่นดินสยามดัง มังกรซ่อนสุกกายา หลบหลีกมาศึกไกลจากไฟสงคราม ใต้ ใบบุญแผ่คุ้มยังจำ ตั้งใจทำสัมมาหากินกันตาย สร้างตำนานการค้าให้คงประจักษ์ สร้างตำนานความรักระบือไกล ให้กำเนิดหนุ่มสาวรุ่นเยาว์วัยซึ่งล้วนเป็นคลื่นลูกใหม่ที่ไฟแรง เข้าชิงชัยในชั้นช้างธุรกิจ ด้วยปัญญาความคิดที่พลิกแพลง เรื่องหัวใจ ศึกรักเริ่มรุนแรง ผลของมัน แสดงชัดเจนที่ใจ回忆过去痛苦时光，今天成功来之不易。龙的子孙扬眉吐气，憧憬太皇报效圣地。吃苦中苦在为人上人，坚持不学水滴石穿，聚精会神专心致志，锲而不舍，直到成功。ผ่านคืนวันอันภาคเพียร เมื่อมองเรียนเสร็จตั้งครั้งยังซ่อนกาย เมื่อมังกรเริ่มผงาดลาย ตั้งใจหมายตอบแทนพระคุณพื้นดิน
ว่าได้ สังฆายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิ
มันจะเป็นธง เป็นเหมือนพลาซ่า มันจะไม่เหมือนแบบ
รัตนถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มยังขันเต รัตนถายะ ติสรเนนะสห
เป็นอะไรขำอะไรเนี่ย
ปัญจศีลานิ ยาจามะ นะโมสามจบ
โอ้ยน้ำหนักมันเพิ่มเนี่ยนะ
ว่าตามนะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
กลับแล้ว
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เดี๋ยวไว้ไปกินข้าวกัน เดี๋ยวหาร้าน
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ยาตามนะ
นี่เรื่องจริงนะ
ไป